我们不一样，不一样，每个人都有不同的境遇。
นี้ก็หลังที่สอง ของบ้านนกสองเดือน เปิดพร้อมกันกับเชียงใหม่ มาไล่ฉีดฮอร์โมน โอ้โหนกยังอยู่อยู่เลยนกเยอะมากเลย เขากำลังแต้มรังนี่ อ่าละ นู่นน่ะนกอ่ะ ครับโอ้โหนกเยอะจังเลย เยอะมากเลยขอฉีดฮอร์โมนหน่อยนะ นี่กำลังแต้มรังแล้วนะครับมาถ่ายตรงนี้เลย อ่าของจริง นี่นี่แต้มที่สอง อ่าอันนี้แต้มที่สาม อ่า อันนี้ก็กำลังถ้าสนใจบ้านนกแอ่นกินรังนะครับสองแควรับจบรับสร้าง รับแก้ครับ สำหรับบ้านนกที่ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับหลังอันนี้หกแต้มที่หกครับเดี๋ยวเราฉีดฮอร์โมนแล้วเนี่ยเดือนกรกฎาคมเราค่อยมาเก็บรัง นี่ แล้วก็ข้างหน้าอีกนะเดี๋ยวข้างหน้ารังเกือบเต็มแล้วอ่ะมาดูกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การดูแลและเอาใจใส่ ต้องขอบคุณลูกค้าที่อยู่เกาหลีเลยที่ให้ความไว้วางใจกับเรา พยายามอย่าให้ฉีดไม้เออฉีดข้างๆ ก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงครับที่ให้ความไว้วางใจกับเรา สองแควก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับเท่าเทียมกันทุกหลังนะครับ
经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。